ถ้าพูดถึงเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่งในสมัยก่อนนั้นเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักเกจิอาจารย์องค์นี้เพราะว่ามีพุทธคุณที่โดดเด่นหลายด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันพยานอันตรายต่างๆคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมเยอะแยะไปหมด อยู่ในพุทธคุณกับพระรูปนี้ท่านผู้ชมเห็นภาพแล้วพอจำกันได้ไหมครับแต่เชื่อว่าหลายคนจำกันได้กับเกจิอาจารย์รูปนี้ก็คือ หลวงพ่อเดิมพุทธสโร หรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์วัดหนองโพ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งหลวงพ่อเดิมนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควเรียกว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่มีวิทยาอาคมเข้มขลังและก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไทยทั่วประเทศจนถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือเครื่องรางของขลังรูปเหมือนต่างๆเหรียญต่างๆของหลวงพ่อเดิมเล่าความตามอดีตก็เลยจะนำประวัติของเกจิอาจารย์หลวงพ่อเดิมนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ทราบกัน โดยที่หลวงพ่อเดิมนั้นมีนามสกุลเดิมว่าผู้มณี เกิดที่บ้านหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ชื่อสั้นๆในสมัยก่อนก็เดิมนี่แหละอย่างที่เรียกกันท่านเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2404 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีโยมบิดาชื่อเนียมโยมมารดาชื่อผู้อุปสมบทที่พัทธสีมาวัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2423 แต่ว่าอยู่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีหลวงพ่อแก้ววัดอินทารามหรือวัดในเป็นพระอุปัชฌาย์รวมกระทั่งหลวงพ่อเงินหรือพระครูพยุหานุศาสตร์วัดพระปรางเหลืองเป็นพระกรรมวาจาจารย์หลวงพ่อเทศวัดสระทะเลเป็นพระอนุสาวนาจารย์โดยหลวงพ่อเดิมนั้นมีนามทางพระว่าพุทธสโรโดยภายหลังที่อุปสมบทนั้นก็ได้เล่าเรียนในทางธรรมมากมายทั้งพระปริยธรรมและวิชาอาคมจากครูอาจารย์หลายท่านเช่นกับหลวงตาชมวัดหนองโพและก็นายพันชูพันธ์ผู้ทรงวิทยาคุณแห่งบ้านหนองโพ เรียกว่าใช้เวลาในการศึกษาเล่าเรียนต่างๆทั้งปริยัติคาถาอาคมวิปัสสนา และการทำของขลังนานถึง 12 ปีทำให้ท่านมีความรู้แตกฉานและก็เป็นที่เคารพรักของชาวบ้าน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นรู้จักหลวงพ่อเดิมในสมัยก่อนนั้นก็ต้องพูดกันนิดหนึ่งก็คือหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นผู้สร้างมีดหมอที่โด่งดังอย่างมาก เรียกกันว่าดังที่สุดในประเทศไทย มีลูกศิษย์ลูกหานั้นมาขอศึกษาวิชาพุทธคมมากมาย รวมกระทั่งพระหลายรูปก็มาขอเป็นศิษย์เหมือนกัน อย่างเช่นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม หลวงพ่อเชื้อ วัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมวัดอัมพวันเป็นต้น เรียกกันว่าหลวงพ่อเดิมนั้นมีรูปร่างที่สูงใหญ่และก็มีอริยบทที่งดงาม จึงเป็นที่เคารพยำเกรงของคนทั่วไปในขณะนั้น ซึ่งก็ต้องบอกว่าแอดมินก็ได้ยินอยู่เป็นประจำในสมัยก่อนจนถึงในปัจจุบันนี้ก็คือ เรื่องมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนี่แหละ เรียกว่าในสมัยนั้นสร้างมีดหมอเนี่ยหาเกจิอาจารย์มาเทียบเปรียบได้ยากมากในสมัยก่อนเรียกกันว่าขึ้นชื่อที่สุดในสมัยนั้นจริงๆกับมีดหมอของหลวงพ่อเดิม เรียกว่าสมกับสิ่งต่างๆที่ได้เล่าเรียนมา ยิ่งทำให้มีความเชื่อความศรัทธาที่หลวงพ่อเดิมนั้นมีญาติโยมนับถือทั่วไปความศรัทธาต่างๆนี้เรียกกันว่าแพร่หลายอย่างกว้างขวางในหมู่พุทธศาสนิกชน โดยเชื่อว่าท่านมีพุทธคุณต่างๆ เป็นที่พึ่งทางใจและก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนนั้นนับถืออยู่ในขณะนั้น จนได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูนิวาสธรรมขันธ์ดำรงตำแหน่งครั้งล่าสุดเป็นเจ้าคณะแขวงอำเภอพยุหคีรี และก็ได้แต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วย หลวงพ่อเดิมนั้นถึงแก่มรณภาพละสังขารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2494 ในแผ่นดินของรัชกาลที่ 9 มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในขณะนั้น รวมสิริอายุได้ก็ 90 ปี 70 พรรษาที่หลวงพ่อเดิมนั้นบวชอยู่มายาวนานเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มรณภาพไปแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าพุทธคุณต่างๆที่หลวงพ่อเดิมนั้นมีอยู่ ที่หลายคนยังเชื่อในพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมมีหลายด้านเลยตั้งแต่แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันพยานอันตรายต่างๆ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดจากศัตราวุธเมตตามหานิยมเป็นที่รักใคร่เอ็นดูจากผู้คน และก็มีอิทธิฤทธิ์เป็นมหาอุดหยุดลูกปืนได้ป้องกันคุณไสยต่างๆขับไล่ภูตผีปีศาจและการกระทำย่ำยีเสริมโชคลาภต่างๆพวกนี้ เรียกกันว่าเมื่อหลวงพ่อเดิมมรณภาพไปแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆที่เป็นตัวแทนก็คือวัตถุมงคลต่างๆที่เรียกกันว่ายังมีความศรัทธาอยู่ตรงนี้แอดมินคงจะไม่ลงลึกในเรื่องของวัตถุมงคลแต่ก็มีหลายอย่างที่หลายคนก็พูดถึงว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเดิมไม่ว่าจะเป็นล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ร่นระยะทางได้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องพูดกันแบบนี้เลยว่าในสมัยนั้นทำให้วัตถุมงคลต่างๆนั้นเป็นที่พึ่งทางใจ เป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงอยู่พุทธศาสนิกชนมาจนถึงปัจจุบันนี้กับหลวงพ่อเดิมใครมีข้อมูลต่างๆสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้คอมเมนต์มาได้กับเล่าความตามอดีตนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ